สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่สองมิถุนายนหกห้าเนาะ กับดาวโจนส์เช้าวันที่สาม ตัวเด่นก็คือเจ็ดกับห้า ตัวรองก็คือหกกับแปดนะคะ ก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด สามเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า หกแปดศูนย์ หกแปดแปด สี่หกแปด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าคืนนี้เราจับคู่ผิดนะ เราได้อยู่แล้ว เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ เราไปเปลี่ยนเอาไปตัวใหม่ เลยไปคนละทางเลย เอาใหม่ดาวโจนส์ ดาวโจนส์เช้า ตัวเด่นก็คือสามกับหก ตัวรองก็คือศูนย์กับหนึ่งเนาะ ก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สามตัวก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งสอง แปดหกหนึ่ง สามหกห้า สามหกศูนย์ อย่าลืมซื้อสามศูนย์หนึ่งเลยเด้อ เอาหัวมันซื้อเอานะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดอันนี้ได้เลย นี่ รูดตัวนี้เนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้นะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะก็รูดเอาเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เราว่าเราจะไม่ส่งแล้ววันนี้ เผื่อเข้าสามตัวตรงๆอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆเด้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ